สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับขอต้อนรับสู่ตื่นมาคุยนะครับถ่ายทอดสดตรงจากสตูดิโอ 5 Modern 9 TV วันนี้วันพุธที่ 2 ตุลาคมครับ
มาเรื่องนี้กันนี่เป็นเรื่องของคุณทวดเรียนหนังสือ
ครับ
อืม
คุณทวดเรียนหนังสือเนี่ยนะคะจะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากเลยเพราะว่าจังหวัดเชียงรายมีกิจกรรมน่ารักน่ารักสำหรับผู้ใหญ่ตั้งแต่
ครับ
40 ปีขึ้นไปจำนวน 100 กว่าคนเขานัดมารวมตัวกันเมื่อไม่ได้กินแชร์หรือไม่
ครับ
อืม
ได้เล่นพงเล่นไพ่เขามาเรียนหนังสือกับคุณครูอาสาซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวฝาย
อ่า
ได้
อืม
อ่า
เชิญมาให้ความรู้ด้านต่างๆนะคะและหนึ่งในนักเรียนนั้นเขาบอกว่าที่เข้ามาเรียนเนี่ยอายุเยอะๆตั้งแต่40 อัพเนี่ย มีคุณยายทวดวัย 96
โอ้โห
โอ้
ชื่อแม่อุ้ยจันสมมาเรียนด้วย
อ๋อเห
ครับ
แม่อุ้ยจันสมเจียมสกุล
รอ 96
มาเรียนด้วย
ใช่
96
เรียกว่าแม่อุ้ยจันสมเนี่ยใช่ค่ะถือว่าเป็นนักเรียนรุ่นที่2นะคะที่เขามาเรียนหนังสือแล้วก็ยังเป็นผู้ที่มีอายุมากที่สุดคือ
96 แสดงว่าแข็งแรง อืม
96 ปี
อืม
อืม
เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับคนในชุมชนนะคะแล้วก็
เออ
ใช่
ต่างถิ่นที่เข้ามาศึกษามาดูงาน
อืม
คือแม้ปัจจุบันแม่อุ้ยจันสมเนี่ยจะหูตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยชัดได้ยินก็ไม่ค่อยได้ยินนะคะ
อ่า นี่ไง
อืม
แต่ว่ามีความตั้งใจในการเรียนรู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่อุ้ยจันสมเนี่ยบอกว่าการที่มาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยทำให้มีความรู้ด้านภาษามากขึ้น
เพราะอะไร
อ๋
อืม
มีเพื่อนมากขึ้น
ใช
อ
ทำให้มีความสุขจนร่างกายเนี่ยแข็งแรงไปเลย
่
อ่า
เหมือนที่เมืองนอกเนี่ยเขาสนับสนุนให้ทำอะไรรู้ไหมฮะ
ให้ทำอะไร
ให้คนที่อายุผู้สูงวัยเนี่ยเล่น social network
อืม
ใช่จะได้ฝึกสมองจะได้ฝึกสมองใช่
เล่น Facebook เล่นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาจะได้ไม่เหงา
เขาจะ
ครับ
แล้วเขาจะไปเจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยเ
ได้ไม่เหงาด้วยฝึกไปด้วย
อืม
ขาจะเจอเพื่อนเจออะไรให้เขาเล่น
เออ
Facebook ให้เขาเล่นอะไรเงี้ย
ส่วนมากน่าจะเป็นประเด็นคือเจอเพื่อนมากกว่าเพราะว่าคนอายุมากเวลาอยู่บ้านเนี่ยลูกหลานทิ้งก็นั่งห้อยเหี่ยวเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพอไปเจอเพื่อนๆแล้วก็จะคึกคักสนุก
อืม
อืม
เออต้องอย่าง
จริงๆเขา
อีกวันหนึ่งเจอคุณยายท่านหนึ่งในอายุประมาณ80กว่าที่งานแห่งหนึ่งนะครับ
เงี้ยถูกแล้ว
อ่า
คุณยายเนี่ย อ่านหนังสือและยังรักการอ่านขอหนังสือใครก็ตามว่ามีหนังสือที่บ้านไม่มีอ่านไหมขอหน่อย
โอ้น่ารักไง
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่ามันเหมือนกับเข้าโรงเรียนใหม่ทุกวัน การอ่านหนังสือเนี่ยเปรียบเสมือนกับการเพิ่มพูนอาหารให้กับสมอง
เปิดโลกด้วย
เขาบอกว่าอย่าคิดว่าอายุมากขึ้นจะต้องเลิกอ่าน
อืม
อืม
ยิ่งมากขึ้นยิ่งต้องอ่านเพราะสมองพร้อมรับรู้กับคำศัพท์ต่างๆซึ่งเราได้ศึกษามาตั้งแต่เด็ก
เออ
แต่เขาบอกอย่างนั้นเชื่อนะพี่เขาบอกคนเราเนี่ยเวลาที่ถึงวัยปุ๊บวัยเจริญพันธุ์วัยทำงาน วัยสูงอายุปุ๊บมันจะกลับไปเป็นเด็กอีก
ไว้ มึง
อ่า
แล้วหมายถึงว่าสมองของเราเนี่ยมันก็จะกลับมารับอะไรได้อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยแต่พี่ยังไม่กลับนะ
ยัง
อ๋อเหรอ
เอาตอนแรกผมนึกว่าพี่ตั๊กไปรำไทยเก๊กกันนะเนี่ย
พี่เนี่ยพี่ บ้าจริง
ยัง
ไม่มันจะต้องขึ้นเลข7ก่อน
พี่เนี่ย จะเป็นคนแรกที่จะไปอยู่ในวัยนี้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าพี่ทำอะไรไม่ดีช่วยสะกิดเตือน
อ่า ครับผม <laughs>
สะกิดเตือน
ไม่หรอกแต่
ได้เลยครับผม
กันหน่อย
อย่างถ้า
พี่จะเรียนหนังสือ
เขาบอกถ้าขึ้นเลข7น่ะเราถึงจะเห็น
เหรอ
เลข7มันถึงจะตีกลับมา
จะเป็นเด็กเหรอ
มันจะกลับมาคือความจำจะเริ่มแบบว่าบางคนบอกความจำ
ไม่จริง
เอามา
จะสั้นหรืออะไรเงี้ย
อ่ะเออมันจะใส
จากไหนเอามาจากไหน
หนังสือไปอ่าน
อะไรอย่างนั้น
หนังสืออะไรไปอ่าน
จริงๆหนังสือแบบว่า
อ้างมีแหล่งอ้างอิงด้วยอ้างอิง
มีนาฬิกาชีวิตเนี่ยแหละ
คือคนส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่
เอาโห
เออ
ทั้งหมดเนาะ
เดี๋ยวหมายความว่าจะสมองไปไบรท์แบบเด็กเหรอ
นาฬิกาชีวิตเนี่ยแหละ มันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะมีความจำที่สั้นลงหรืออะไรเหมือนเด็ก
อ๋อ
กลับไปเหมือนเด็กอีกครั้ง
แล้วมันจะมีความ จดจำมันจะเริ่มเพิ่มขึ้น
กินแล้วบอกยังไม่ได้กิน
ไม่ได้โกหกนะยายผมปัจจุบันตอนนี้ก็
เออ ทำไม
ปีนข้ามรั้วได้อะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ปีนไปทำไมอ่ะ
จริง คือแกทำตัวเป็นเด็กแกหนีแกอยากเล่นเหมือนเด็กอะไรเงี้ยครับ
แข็งแรงงั้นเลยเหรอ
ใช่เนี่ยมันจะกลับไปเป็นเด็กไง
ปีนข้ามรั้วเลยเหรอ
จริง ปีนข้ามรั้วคือหนีไม่อยากอยู่ที่บ้านอย่างเดียว
แล้วอายุเท่าไหร่อ่ะ
โอ้70กว่าแล้วครับผม
อุ้ยตายแล้ว
ใช่ไหมมันจะเริ่มกลับไปเป็นเด็ก
ยายผม อันนี้เรื่องจริงเลยที่พี่มดบอก
มันจะเริ่มกลับไปเป็นเด็ก
เหรอ
กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
อืม
โอ้
ครับผม
โอ้โอ้เอา
ขอพูดถึงนี่หน่อยดีกว่า